สวัสดีครับผม สวัสดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่ช่องรถไถอินดี้ครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่ง เป็นรถไถนิวฮอลแลนด์พี่น้องนะครับ6640นะครับ อันนี้ไถดะครับลงผานซีบุกเบิกนะฮะเตรียมแปลงปลูกอ้อยพี่น้องนะครับ จัด พอลังลัดลัดลัดมาเลยนะครับ นะครับแปลงนี้นะครับเนื้อที่6ไร่นะครับ เป็นแปลงยาวนะครับเนื้อที่6ไร่ ต้นไม้เล็กน้อยนะครับ ผมเปิดนาดินโดยผาน6นะครับแล้วก็มาลงผาน4นะครับ นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งรถไถฟอร์ดรถไถนิวฮอลแลนด์ครับนิ่มๆ6640ไม่มีเทอร์โบ ใบมีดเนี่ยถูดินไปเลย โอ้โห สุดจัดอะนะครับ รถเอียงอ่ะพี่น้องนี่แหละครับ ลงผานซีนะครับเตรียมแปลงปลูกอ้อยพี่น้องนะครับก็ หลังจากลงผานซีแล้วเดี๋ยวผมเอาโรตารี่มาตีนะครับ ตีโรตารี่เสร็จปลูกต่อได้เลยนะครับตัวนี้ผมบ่ได้ถือว่าพักตากดินไว้นะครับ ความชื้นดีครับพี่น้อง สุดหัวแปลงครับ ไปเปิดงานหน้าเดียวเลยครับผมไถวนเขาใน วนออกนอกครับ กบในนะครับไถกบเขาหากัน นะครับ บ่มีแบงนะครับใส่เป็น หน้าเดียวไปเลยนะครับ ไถหน้าเดียวไปเลย ยาวๆนะครับ สุดยอดครับ ด้วยน้ำหนักรถนะครับที่มีความหนักนะครับบวกกับเวทแล้วก็ ลงผานซีนะครับ ถือว่า ใช้ได้ลึกนะครับพอสมควรเลยนะครับเหมาะนะครับกับการ เฮ็ดไร่นะครับ การดินนะครับ บ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดมันสำปะหลังหรือว่า ปลูกอ้อยนะครับ ถ้าได้ลงผาน บุกเบิกซะก่อนเนี่ยนะครับเป็นการเตรียมดินครั้งแรกนะครับถือว่า นะครับ เฮ็ดให้ พืชของเรานะครับรากยังได้ลึกนะครับหาอาหารได้ไกลนะครับ นี่ ภาพพี่น้อง หลั่นๆครับ โอ้เบิ่งใบมีด ถูดินมาเลย สุดยอด สุดจัด ตรงนี้มีตอใต้ดินครับนี่ โอ้โหสุดจัดอะ สุดยอดครับผมพี่น้องครับกะ ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับช่องรถไถอินดี้นำแน่นะครับเด้อพี่น้องนะครับ ห่างหายจากการทำคลิปมาเดินนะครับหลังจากนี้นะครับบู ทำคลิปหรือว่าถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนะครับเรื่อยๆตลอดแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม